สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันว่าง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาเบิงข่าป่านะครับ พอดีผมจะขุดขยายพันธุ์ครับผม มาเปรียบเทียบนะครับว่าข่าป่ากับข่าแดงนะครับ ลักษณะมันแตกต่างกันจังใดครับผม ตามไปเบิ่งนำกันครับ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นข่าป่าเนาะครับผม ซึ่งข่าป่าก็มีถ้าดินดีนะครับบำรุงดูแลดีๆนะครับก็มีโอกาสที่จะล่ำใหญ่แบบนี้ได้เนาะครับ บางพื้นที่ก็เอิ้นเป็นข่าลิงนะครับผมข่าป่าข่าลิงเดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าลักษณะเป็นจังได อ่า ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง ลักษณะของข่าป่า จะคล้ายๆข่าแดงนะครับมีความคล้ายอยู่ เล็กน้อยนะครับแต่ว่าตัว ตัว นอแก่เขานะครับส่วนที่แก่นะครับจะออกเป็นสีเหลืองครับผม กลิ่นนะครับผมขนาดแค่ขูดนะครับหอมนะครับ กลิ่นฉุนหอม หอมแรงนะครับผม นี่ครับ ลักษณะนอ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เรียกหนึ่งต้นนะครับผม สามารถแบ่งปลูกเป็นสองต้นได้ครับ อ่า ก็จะขุดนะครับไปขยายพันธุ์เดี๋ยวมาเบิ้งข่าแดงครับอันนี้ ครับนี่ก็เป็นข่าแดงนะครับอายุประมาณ เจ็ดเดือนถึงแปดเดือนนะครับผมก็เหมาะที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ ไปขยายพันธุ์แล้วก็ ขุดขายได้แล้วนะครับเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ นี่ครับอันนี้เรียกข่าแดงนะครับข่าแดงข่าน้ำครับผม ประมาณนี้มีหมด ครับ ข่าแดง อันนี้เป็นข่าแดง ธรรมดานะครับบ่แม่นแดงเล็กนะครับ ถ้าแดงเล็กนะครับจะมีสองแง่งนะครับเกษตรแดงน้อยจะออกเป็นสีชมพูครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเกษตรแดงหน่อยครับ อันนี้ข่าแดงข่าน้ำครับผม ครับผมมาเบิ่งเกษตรแดงหน่อยครับผม นี่ นอจะออกอมชมพูเลยครับผม เกษตรแดงน้อย โอ้ยหัก นี่ครับ <laughs> หน่อหักแต่ว่าเป็นหยังเอาไปปลูกก็ได้ครับผมมันก็จะแตกแล้วออกด้านข้าง ครับมันจะขึ้นเป็นหน่อ สองหน่อแบบนี้นะครับผมเกษตรแดงน้อยหรือข่าตาแดงนั่นแหละครับผม ข่าตาแดงน้อยนะครับ ลักษณะ ตรงนี้นะครับผมนี่ครับ จะเป็นสีขาวครับผม ขาวอมชมพูครับ นิยมรับประทานนออ่อนนะครับผมนออ่อนนะครับเพราะว่า อ่า ล่ำเขาจะน้อยนะครับผมก็เลยต้องกินเมดเบิดนอนะครับผมตัดตัดนออ่อนต้มกินนะครับแล้วก็ส่วนที่แก่นะครับก็เอาไปใส่ต้มเอียงได้ตามปกตินะครับผม ต้มยำได้ตามปกติเดี๋ยวจะขูดเบิ้งหลายๆให้เบิ้งเปรียบเทียบกันนะครับ ข่าเหลืองนะครับแล้วก็ข่าหลวงครับผมเอามาเปรียบเทียบใส่กันเบิ้งว่าแต่ละอย่างมันแตกต่างกันจังไดครับผม อ่าถมไว้นะครับ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับผม ข่านะครับก็มีซอน ส่วนซอยให้ดินร่วนเนาะครับ ครับผมกอนี่จะเป็นข่าเหลืองนะครับข่าเหลืองที่ส่วนหลายเขาจะเอานิยม เอาไปเฮ็ดเป็นต้มยำข่าไก่เนาะครับเพราะว่าจะมีสีเหลืองเนาะครับผม ต้มราคาจะออกสีเหลืองๆเนาะครับ มาเบิ่งหัวพันธุ์ครับผมแล้วก็นอ กำลังแตกก่อเลยครับผม ตัวนี้แหละ ส่วนหลายจะขูด ขูดเบิ้ลเหงาด้วยครับข่าเหลือง แต่ตัวนี้ขูดให้พี่น้องเบิ้งครับ เพราะว่าเขาตาย ตายง่ายด้วยครับ ข่าเหลืองโอ้หัวใหญ่ แค่นี้ก่อน เห็นเป็นสีหัวใหญ่อย่างนี้ด้วยครับพี่น้อง นอครับ อ่ะพอดี นอจะมีกลิ่นฉุนแล้วก็แข็งนะครับก็เลยบอนิยม บอนิยมเอาไป ลวกไปหยังนะครับผม นี่ครับ สามารถลวกกินก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบความเผ็ดละ ความเผ็ดนะครับความเผ็ดร้อนจะมีความเผ็ด กว่าข่าชนิดอื่นๆก็เลยบนิยม กินนออ่อนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสีเหลืองก็เลยเป็นที่มาของคำว่าข่าเหลืองนะครับ นี่ครับ หน่อแก่จะเป็นสีเหลืองเวลาไปใส่ต้มยำนะครับมันจะ ออกเป็นสีเหลืองนะครับผมซึ่งจะเฮ็ดให้ เมนูอาหารเฮากะน่ากินขึ้นนะครับ มีสีสันขึ้น มีความเผ็ดนะครับ อยากจะขุดอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นข่าหลวงครับผมไปเบิ่งข่าหลวงครับ ครับผมกอนี่ก็จะเป็นข่าหลวงครับ ข่าหลวงสังเกตกอเลยครับผมกอใหญ่แต่กอไวนะครับ แล้วก็มาเบิง ต้นพันธุ์ครับผมมาเบิงนอพันธุ์ที่จะเอาไปปลูกขยายมาเบิงกันครับ นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ข่าหลวงข่ายักษ์นะครับผม เดี๋ยวไปเปรียบเทียบน้ำกันนะครับผม ไปเปรียบเทียบใส่กันครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นเกษตรแดงใหญ่เนาะครับผมนี่ครับลักษณะเกษตรแดงใหญ่ใบจะใหญ่ครับผม ใหญ่กว่าเกษตรแดงน้อยเนาะครับ ใบใหญ่ สูงนะครับต้นสูงนะครับ สูงสามารถสูงได้ถึงสามเมตรเลยนะครับผม ครับเกษตรแดงใหญ่ลักษณะลำ ลำกะใหญ่นะครับนิยม กิน ลำอ่อนเนาะครับเอาไปปอกนะครับ ถอนลำอ่อนไปปอกครับ เดี๋ยวก็จะขุดไปเปรียบเทียบกันเบิ้งครับ ครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างพันธุ์ข่านะครับทั้งหาสายพันธุ์เนาะครับผมมาเบิ้งมาเปรียบเทียบกันครับว่า มันแตกต่างกันจังไหนเนาะครับผมไล่มาแต่ตัวนี้เลยนะครับเกษตรแดงใหญ่นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เกิดจากการกลบโค่นนะครับผมพี่น้องถ้าปลูกไปสักพักนะครับผมจะให้พี่น้อง กลบโค่นมันกลบโค่นนะครับใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็กลบโค่นก็จะเฮ็ดให้นอนอเข้าใหญ่ขึ้นนะครับอวบขึ้นใหญ่ขึ้นครับผม ต้นสมบูรณ์ขึ้นครับผม แล้วก็สีของนอนะครับเกษตรแดงใหญ่จะเปลี่ยนสีได้ด้วยครับผม ตัวนี้เป็นดินทรายนะครับผม อันนี้ดินปกตินะครับส่วนดินเหนียวนะครับ ครับหนอก็จะออกสีแดงครับผมแดงเข้มเลยครับผมตัวนี้เป็นเกษตรแดงน้อยครับผมข่าตาแดงน้อย สังเกตล่ำตัวนี้นะครับจะเล็กกว่านะครับเกษตรแดงใหญ่นะครับเกษตรแดงใหญ่ตรงนี้จะอ้วนกว่านะครับผมอ้วนกว่าขาวกว่า อันนี้นิยมกินหน่อตัวนี้นิยมกินลำครับผมกินลำอ่อนครับผมแล้วก็หน่อแก่ก็เอามา ต้มยำได้คือกันครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นข่าป่าครับผม ข่าป่าลักษณะจะคล้ายข่าเหลืองครับผมนี่ครับตรงนี้จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข่ายข่าตาแดงครับผม มีความคล้ายคลึงกันครับ กินก็จะหอมฉุนนะครับผมข่าป่าหอมหอมดีนะครับผม ทำบันดอกมันหน้าเข้ากับ เอาไว้ ต้มนะครับต้มไก่ต้มปลานะครับผมจะหาน้ำปลาน้ำเขาเฮานี่แหละครับผมข่าป่านะครับข่าลิง หรือบางหม่องก็เอิ้นข่าลิงครับ อันนี้เป็นข่าเหลืองครับผม ข่าเหลืองกับนี่เลยครับชัดเจน ซื้อที่เรียกข่าเหลืองก็จะมาจากตัวนี้แหละครับผมตัวนี้จะเป็นสีเหลืองครับเป็นสีเหลือง นิยมเอาไปใส่ต้มยำนะครับต้มยำข่าไก่อย่างประมาณนี้ครับผม ตัวนี้เป็นข่าหยวกครับ ข่าข่าหลวงครับผม ข่าหลวง หรือบางหม่องอาจจะเอิ้นข่าหยวกนะครับอันนี้แต่ผมเห็นหลักๆไอ้ ก็จะเอิ้นเป็นข่าหลวงข่าใหญ่นะครับข่ายักษ์นะครับ ตามซื้อเลยนะครับผมตรงนี้จะใหญ่นะครับน้ำหนักดีครับผม ให้น้ำหนักดีนะครับราคากะถือว่า พ่อพ่อไปได้นะครับตามตลาดนะครับตอนนี้ ครับข่าหลวงข่าใหญ่ ต้นก็จะใหญ่นะครับสูงครับผม ข่าหลวง ครับอันนี้ข่าป่าครับผมเพื่อบางท่านนะครับยังไม่เคยเห็นข่าป่าเนาะครับผม ก็เอามานำเสนอข่าป่านั่นแหละครับให้เบิ่งเปรียบเทียบ ลักษณะ อ่า กะปลูกตาม แต่ละพื้นที่นะครับก็อาจจะนิยมบ่คือกันเนาะครับผม นิยมรับประทานบ่คือกันครับ หรือถ้าไผมีพื้นที่นะครับก็ ปลูกหลายๆสายพันธุ์ไว้นะครับก็ดีนะครับผมเราจะได้ เลือกมาประกอบอาหารได้ตามที่เราต้องการเนาะครับผม มักเผ็ดหลายเผ็ดหน่อยนะครับผมข่าก็มีสรรพคุณนะครับก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับผม คลิปนี้ก็เอามาให้ชมเพียงเท่านี้ครับผมผมก็จะไปปลูกขยายพันธุ์ต่อไปครับผมสำหรับข่าที่ขุดออกมาเนาะครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับลักษณะต้นพันธุ์มันเป็นอะไรนะครับลักษณะต้นต้นข่านะครับ มาให้เบิ่งข่าป่าครับผมเปรียบเทียบกับ ต้นข่าอื่นๆนะครับผมมันต่างกันจังใดเนาะครับเพอบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับข่าป่าข่าลิง ข่าแดงน้อย นะครับประมาณนี้ครับผม ส่วนข่าเหลืองข่าหลวงนะครับอาจจะเจอกันบ่อยนะครับตามห้างนะครับเขาก็จะเอาเขาไปขายนะครับพวกข่าข่าเกษตร แดงใหญ่นะครับข่าข่าแดงอ่อนนะครับผมก็จะเจอนะครับตามในห้าง ส่วนข่าแดงน้อยกับข่าป่าจะบ่ค่อยมีครับผมเพราะว่ามันจะเป็นไส้น้อยครับผม หรืออาจจะยังบ่ค่อยนิยมนะครับตาม ทั่วไปครับผมก็เลยเอามาให้เบิ่งเปรียบเทียบกันครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับสวัสดีครับ